แม่จ๋าพ่อจ๋า คลิปที่เคยลงไปว่าปลูกมะม่วงในเข่งอะ กิ่งพันธุ์มะม่วงที่เขาใส่เข่งไม้อะเวลาเราซื้อมาเราไม่ต้องเอาเข่งออกนะ เราไม่ต้องเอาเข่งออกเลยจ้ะปลูกลงไปทั้งเข่งเลยอย่างเงี้ย เนี่ยหลุมประมาณนี้นะไม่ต้องกว้างมากเท่าไรหรอกจ้ะ เนี่ยเขาปลูกลงไปทั้งเข่งเลย ปลูกว่าประมาณกลางปีเนี่ยนะออกลูกแล้วเห็นไหม ตอกหลักยึดให้แน่นไม่ให้ลมพัดไปพัดมาจ้ะ ดีมากเลย สวยงาม ออกลูก ออกไว ระหว่างมะม่วงในเข่งกับนอกเข่ง เข่งพลาสติกดีเอ้ยเข่งไม้ดีกว่าจ้ะ เข่งไม้มะม่วงแต่ไม่มีเฉาเลยแล้วโตไวมากด้วย เพราะว่ารากไม่สะเทือนใช่ไหมเขาชำใส่เข่งรากมันติดแล้วอะรากไม่สะเทือน ใช้เวลาไม่นานนะไม่กี่เดือนนะ ไรนั้นอย่างต้นเล็กที่ซื้อใส่ถุงดำมา ก็เป็นจ้ะแต่ช้าหน่อย ใส่เข่งดีกว่าจ้ะ ใส่เข่งไม้ดีกว่าราคาแพงกว่านิดนึงแต่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในการรอไง ดีมาก แอบถ่ายของเขาส่วนข้างบ้านจ้ะ